สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีไปยังผู้ชมทั้งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับต้อมถังซิ่งนะครับ ผมต้องบอกไว้ณที่นี้เลยนะครับ ว่าตอนนี้เรากำลังส่งถังไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แต่ก่อนเป็นไอ้ต้อมนะครับ แต่ตอนนี้เสี่ยต้อมนะครับ นั่นนะครับ ชมไม่ได้เลยนะครับ
เอาละ
นะครับ
พอละ
แต่ก่อนมันไม่ได้อ้วนแบบนี้นะครับ มันผอม นึกว่าแต่ตัวเองอ้วนที่แท้เป็นโรคตับนะครับ
ไล่สดบ่เนี่ย
สนใจถังนะครับ ถัง1 ลิตร 2 ลิตร 3 ลิตร มีทุกลิตรครับ
ทุกลิตรมีทุกเป๊ก
ไม่ถึงลิตรก็มีขวดน้อย โลโก้สีแดงๆ
เอาละ ถ้าได้ท้ายก็ท้ายโดนเนี่ยนี่มัน ท้ายมันเล่าเลย
สนใจติดต่อ 0930803537 เรืองฤทธิ์